ผมมาแบบ ไม่ได้บอกเจ้าของบ้านนะครับโอ้โหชิลมากครับนั่งส่องพระ เนี่ยทีมงาน ไปถึงล็อกใส่ไมค์เลยนะ พี่โจ้
อ้าว อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
ติดไมค์ติดไมค์ติดไมค์
ก่อนพี่ติดไมค์ก็ติดไมค์ก่อน
เดี๋ยวติดไมค์ติดไมค์ครับติดไมค์
เดี๋ยวก่อนฉีด
ติดไมค์ติดไมค์ติดไมค์พี่
ติดไมค์
โอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ย โอ้ยไม่ต้องถอด ครับ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะยังมีอีกแต่ว่าเอาเก็บไว้ในเซฟ
เก็บไว้ก่อนเพราะว่าผมจองไว้หมดแล้ว
อ้าวพี่สรุปพี่เล่นใช่ไหมคุณเล่นพระให้เป็นอ่ะอย่าดีแต่ปาก เล่นพระใช้ตาอย่าใช้ปาก อย่าใช้หู
รีบคัดเริ่มขึ้นแล้วครับผมว่าไฟเนี่ยมีต่อยในกล้อง สวัสดีครับ วันนี้ เป็นอีก EP หนึ่งนะที่แบบผมมาแบบ ไม่ได้บอกเจ้าของบ้านนะครับ เดี๋ยวจะมาเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้เขาทำอะไรอยู่เดี๋ยว ไปดูกันนะครับ โอ้โหชิลมากครับนั่งส่องพระ เนี่ยทีมงาน ไปถึงล็อกใส่ไมค์เลยนะ นี่ทำนั่งส่องพระอยู่พอดี พี่โจ้
อ้าว อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
ติดไมค์ติดไมค์ติดไมค์
ติดไมค์ก็ติดไมค์ก่อน
เดี๋ยวติดไมค์ติดไมค์ครับติดไมค์
เดี๋ยวก่อนฉีด
ติดไมค์ติดไมค์ติดไมค์พี่
ติดไมค์
โอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ย โอ้ยไม่ต้องถอด
ฉีดแอลกอฮอล์ก่อน
ฉีดก่อนฉีดครับ
โอ้โหพวกคุณมาแบบไม่บอกแล้วก็เป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย
ติดติดพี่
โอ้ตายแล้ว
ติดพี่ติดพี่โทษครับโทษครับโทษครับ
โอ้ พวกคุณทำอะไรกันมาเนี่ย โอ้เข้ามาก่อนโอ้ตายแล้วมาไม่บอกเลยตายชิบหายโดนปล้นแน่เลยงานเนี้ย โอ้ยตายแล้วประเทศไทย
ทำอะไรอยู่พี่
จะขายพระจะขายพระ
ขายพระ
ขายพระ
โอ้โหนั่งขายตรงนี้เลย
มีคนเดินผ่านตอนเย็นตลาดนัด
โอ้โห นี่เปิดแผงเลยครับ
มีคนเดินผ่านตอนเย็น
จริงๆแล้วเปิดแผงนี่ต้องถูกนะพี่โจ
ครับเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนไหม
ฮะ
เข้าบ้านดีกว่าไหม
เดี๋ยวเข้าไปคุยข้างในเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับวันนี้ผมมาบุกลังนะผมว่าเชื่อว่าพี่ๆที่ชมไลฟ์สดหลายๆเพจนะต้องรู้จักเขานะพี่โจหิรัญหรือ
เซียนพม่า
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 เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่โจแนะนำตัวแล้วเดี๋ยวเข้าไป
สวัสดีครับผมโจ้หิรัญนะครับวันนี้มาไม่ได้ตั้งตัวเลยไม่บอกไม่กล่าว
ไม่บอกครับไม่บอกครับ
ไม่บอกไม่กล่าวไม่โทรไม่ต้องมีโทรศัพท์ไว้ทำบ้าอะไรของมันนะครับ มันไม่บอกไม่กล่าวเลย
ไม่ได้รายการผมต้องเลียวครับ
โอ้เลียวมากเลยครับแล้วมาตอนนี้กูเอาพระออกมาบานกูเอาพระออกมาบานเลยเนี่ย
วันนี้เหมือนรู้เลยครับ
โอ้ เหมือนรู้เลยครับ
ปกตินั่งส่องดูบุหรี่ทุกวันไง
ครับโอ้แล้วรู้ด้วยแล้วเดินเข้ามาแบบเอานึกว่าคนแถวนี้คนในซอยเดินผ่านคุยกัน เพราะทุกวันมันเป็นอย่างนี้
ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างในครับ
ไปเข้าบ้านก่อนไป ครับผม
อาชีพ พูดไหมทำอะไรอยู่
อ๋อตอนนี้เอาสาระหรือเอา ยังไงก่อน
ยังไม่ได้อัดพี่ไม่ได้อัด
เอาละ
ถามพี่ก่อน
เอาเลย เอาเลยผมก็จะพูดอย่างนี้ไงเอาจะเป็นสาระหรือว่าเป็นแบบที่คุยกันก่อน เอาให้คุณเลือกก่อนผมได้สองฟิล
ผมว่าไฟเนี่ยมีต่อยในกล้อง
เอาถ้าบอกเอาแล้วเริ่มต้นบอกเลยนะ
อ่ะ
สวัสดีครับพี่ตู่
เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกับพี่โจกันนะครับว่า เรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องที่พี่โจสะสมแล้วก็ประสบการณ์นะว่าพี่โจเนี่ยมีประสบการณ์อะไรมั่งแต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกับพี่โจหิรัญก่อนนะครับ พี่โจแนะนำตัวอีกครั้งพี่โจ
สวัสดีครับผมโจ้หิรัญนะฮะ คือจริงๆแล้วอาชีพของผมเลยจริงๆก็คือทำเกี่ยวกับพวกแบรนด์เนม
ครับ
กับแฟนขายแบรนด์เนมแล้วก็พระใหม่
ครับ
ที่ตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเอามาให้แล้วเราก็ไปส่งตามศูนย์
ใช่
ให้ศูนย์ขายนี่คืออาชีพหลักของเราจริงๆเลยแล้วเมื่อก่อนผมก็มีศูนย์อยู่ที่วัดหิรัญ
ครับ ครับ
วัดฮิรันดูจีแล้วก็แต่ตอนนี้มันเกิดโควิดนี่เอาเป็นจริงๆจังๆก่อนนะ
จริงจังครับดูหน้าผมจริงจังมากครับ
ยังไม่เล่น นะ
ยังไม่เล่นครับยังไม่เล่น
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไม่รู้หลักไงเพราะเดี๋ยวคุณ ตลอดไง
<laughs> ผมกำลังอินอยู่กำลังฟังอยู่
แล้วก็เสร็จตอนนี้ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
เสร็จก็ไม่ได้ทำแบรนด์เนม อ่ะฮะก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ไปว่าส่งไปนอร์เวย์
ครับ
ส่งไปอเมริกาส่งไปคือส่งทั่วโลกอ่ะ
ครับ
ครับผมคืออาชีพแต่ว่าพระเนี่ยคือของชอบ
ผมชอบนะ
ครับของชอบไม่ได้
ก็คือปกติผมจะเห็นพี่โจออกแบบพระเครื่องเองเลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมีให้ดู
ใช่ครับ
เดี๋ยวมีให้ดูเดี๋ยวต้องหยิบไอ้พระที่พวกตัวเนี่ยที่เป็นทองคำเอามาให้ดูหน่อย เดี๋ยวหยิบให้ดูครับงานที่ออกแบบ
ส่วนตรงเนี้ยพี่โจเขาสะสมพระเครื่องเนี่ย
อันนี้ส่วนหนึ่ง
ค่อนข้างหลายสายเลย
ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้ส่วนหนึ่ง
ครับ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะเพราะเมื่อกี้ไอ้ส่วนเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือเมื่อกี้ผมนั่งส่องอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ผมเอาออกมาส่องแค่นี้แต่อย่างพวกตัวหลักๆจริงๆเนี่ยยังมีอีกแต่ว่าเอาเก็บไว้ในเซฟ
เก็บไว้ก่อนเพราะว่าผมจองไว้หมดแล้ว
อ้าวพี่ สรุปพี่เล่นใช่ไหม
<laughs>
พี่เอาใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวก่อนผมถามก่อนไปพม่ากลับบ้านรู้สึกไงบ้างฮะ
ไม่เป็นไรบ้านผมอยู่ข้างบ้านพี่นะครับ ไม่นั้นเราคุยกันไม่รู้เรื่องนี่
ครับ
เนี่ยอย่าง เห็นแค่ถาดนี้ถาดเดียวนะเป็นแบบ พระหลักหมดเลยนะครับพระหลักหมดเลยเนี่ยอย่างโอ้โห นี่ปูดู เนื้อเงิน
นี่ด้วยครับ
โอ้ย
นี่พรม 17รุ่นแรก
นี่
เนี่ยเพชรยอดมงกุฎ
ครับ
นี่ของผู้ดู
โอ้โหนี่แค่จับมานี่ถึงล้านไหมเป็นล้านนะเนี่ย
ก็2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่านี่ ว่าแต่ตอนคุยราคาผมหลักแสน
เอาอีกแล้ว โวกเข้ามาอีกแล้ว
นี่โอ้โหสุดครับ นะโอ้โหนี่
นี่
คือพระสายหลักทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ยพ่อพรหมด้วย
พระพรหมช่องแขนเนื้อทองเหลืองฮะเนื้อทองเหลืองหายากหน่อย
อืม
เป็นเนื้อนิยมสุด
ครับ
นี่หลวงปู่ทิมละหารไร่
อืม
ครับนี่หลวงพ่อทาพเนียงแตก
ครับ
พ่อเนียมวัดน้อย
อืม
แล้วก็หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้ว
ครับ
พ่อแก้วพวงมาลัย
ครับ
หลวงปู่ทวด 05เตารีดบี
ครับ ครับ
แล้วก็หลวงพ่อโสธร2หน้า24กว่าแล้วก็เป็นวงแหวนเต็ม
อืม ครับ
นิยมสุดฮะ
นี่แล้วก็
แล้วก็จะมีหลวงปู่ภูวัดอิน
ครับ
หลวงพ่ออ้นวัดบางจาก
โอ้โห
ครับ
เรียกได้ว่า
อันนี้คือถาดนี้นะแล้วก็
ชอบสะสมพระเก่าเลยนะ
ถ้าหลวงปู่สุนวัดบางประหมออาจารย์หลวงพ่อปานอีกทีนึง
อ๋อสุดครับ
ครับเนี่ยฮะ
โอ้โหแล้วก็ นี่เห็นนี่มาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะ
อันนี้คือชุดที่เอามานั่งส่องดูเฉยๆว่าจะขึ้นคอแต่ชุดมันมีชุดใหญ่ที่แบบเอาขึ้นคอไม่ได้เพราะมันอันตราย
ปกติเห็น
นี่
ปกติ นี่ผมเห็นพี่โจ้นี่ มีเยอะกว่านี้เยอะเลยนะ
มีเยอะครับมันมีแบ่งเพื่อนด้วยเพื่อน
แล้วไปไหนหมดนะพี่ อ๋อใครครับใคร
แบ่งไปด้วย เพื่อนพี่ครับเพื่อนพี่ <laughs> ไม่เพื่อนผมเพื่อนพี่ครับ นี่งานที่ผมออกแบบ
อ๋อนี่
นี่งานที่ผมออกแบบเอง
ครับผม
จะเป็นทองคำครับทองคำอันนี้ทองคำ
โอ้โหนี่
ออกแบบเองทั้งหมด เข้ามาดูใกล้ๆครับเนี่ยดูเลย
นี่นะครับ
เนี่ยงานที่ผมออกแบบเองนี่จะเป็นเนื้อทองคำผมหล่อทองคำเก็บไว้
อืมครับผม
เพื่อเป็นให้รู้ว่างานเราทำเองเราเอาแบบเขียนเองเขียนอะไรเองเนี่ย
โอ้โหจะ
งานตัวนี้
งานพี่รายละเอียดสุดยอดอะ
นี่คือเกี่ยวกับพวกเครื่องรางพระใหม่ครับผมนี่เราจะทำเอง
ครับ
แล้ววันนี้มามีพระมาแบ่งปันไหม
อ๋อไม่มีหรอกครับผมมาตัวเปล่าจะเอาพระกลับบ้าน
อ๋อทำไมนิสัยเงี้ยทำไมนิสัยเงี้ย
<laughs> แล้วก็หลักๆเลยที่เรามาวันนี้นะครับก็จะเป็น พระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่
ครับ
ไม่ต้องไปเอามาเพิ่มแล้วเอาแค่นี้ก็ 2-3 ล้านแล้วนะครับ
ใช่คืออันนี้คือส่วนหนึ่งครับส่วนเดียว
ครับ
ส่วนเดียว
นี่
มันมีอีกส่วนหนึ่งที่เก็บไว้
เนี่ยผมอยากถามพี่โจว่า ผมอยากให้พี่โจ เล่าประสบการณ์ให้
ก่อนอื่นผมบอกก่อนดีกว่า
นักสะสม
ผมตั้งแต่ผมเล่นพระมาเนี่ยตั้งแต่เล่นพระทั้งพระเก่าเนี่ย
ครับ
จนพระรุ่นมาเนี่ยคือผมเนี่ยจะเป็นคนชอบเอาตัวเองเข้าไปศึกษาก่อน
อ่าฮะ
ศึกษาว่าพระองค์นี้เก่งจริงไหม
ครับ
ดีจริงไหม
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่ากูซื้อตามกระแส
อืม
ถ้าเกิดดีจริงเก่งจริงเราไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วก็เกิดอะไรที่แบบหลวงพ่อทำอะไรหรือว่าหลวงพ่อมีพูดอะไรให้เราหรือว่าการลักษณะการวัดปฏิบัติของท่านดี
อืม
ผมจะเอาพระองค์นั้นมา
ก็คือง่ายๆเลยก็คือพี่จะสะสมเฉพาะที่พี่ศรัทธา
ใช่
อ่า
จะไม่มั่ว
ครับ
ไม่ว่าใครว่ากระแสดีกูก็ซื้อไม่ใช่
อืม ครับ
ถ้าไปดูแล้วไม่ชอบใจก็คือต่อให้แพงแค่ไหนก็ไม่เอา
อืม เขาเรียกว่า ศรัทธานำก่อน
ใช่ครับศรัทธา
ศรัทธานำก่อนถึงจะสะสม
ใช่ครับใช่ครับ
ของหลวงเกจินั้นๆอืม
ใช่ครับและปาฏิหาริย์เนี่ยเกิดจากศรัทธา
ครับแล้วอย่างหลวงปู่โต๊ะนี่
หลวงปู่โต๊ะเนี่ยบอกตรงๆคือว่าถ้าแม่ผมเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนบ้านผมอยู่วงเวียนใหญ่พี่ก็รู้อยู่ตรงวัดทีรัน
เริ่มมายังไงพี่อ่ะ ครับ อ่า ก็ที่นั่นครับ
วัดทีรันเลยแล้วซึ่งแม่ผมอ่ะจะอยู่ใกล้หลวงปู่โต๊ะ
ครับ ก็คือย่านนั้นศิษย์หลวงปู่โต๊ะทั้งนั้น
ใช่แม่ผมจะไปหาทุกอาทิตย์
ครับ ครับ
สมัยก่อนตั้งแต่ผมเกิด
ครับ
แม่ผมจะไปหาทุกอาทิตย์
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วพ่อผมจะไปกับแม่ผมตลอดแล้วตอนหลังพ่อผมแม่เลิกกันแม่ก็เลยไม่ได้ไปหาหลวงปู่
อ่าฮะ ครับ ครับ
แต่สมัยก่อนผมยังเด็กอยู่ที่แกไปหาใหม่ๆยุคนั้น
อืม ครับ
และแกก็เป็นคนที่ศรัทธาหลวงปู่โตมาก
ครับ
ศรัทธามาก
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ว่าผมจะห้อยพระวัดไหนแล้วแต่ที่ผมได้มาเนี่ย
ครับ
แกจะถามผมเลย มีหลวงปู่โต๊ะไหม
อืม
สมัยที่แกมีชีวิตอยู่
ครับ
ทำไมอะแม่ทำไมถึงว่าทำไมต้องมีหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
โจ้งไปศึกษาลูก
อืม
พระองค์นี้เก่งจริง
อืม
แม่นับถือองค์เดียวในประเทศไทย
คือแม่ยืนยันเองเลย
ภาคกลางเนี่ยคือหลวงปู่โต๊ะองค์เดียว
ครับอืม
แต่ถ้าเป็นภาคเหนือก็ครูบาธรรมชัย
ครับอืม
นั่นนะครับก็คือวัดปฏิบัติของ หลวงปู่โต๊ะที่แม่ผมประสบการณ์เจอมา
ครับ
ครับผมแต่ส่วนจะเล่าประสบการณ์ที่ทำไมผมถึง ทีแรกอ่ะหลวงปู่โต๊ะผมไม่เยอะ
อ่าครับ
ผมไปเจอเซียนอ่ะเซียนพม่าอยู่ชั้นสอง
ครับ มาชั้นสอง
นั่งขายของย้อมแย้มย้อมแย้มยังเหมือนของเด็กเล่นนะ
อืม ครับ
สงสารสงสาร
ครับ แต่โชคดีนะเขาหล่อ
โอ้ย
<laughs>
เขากล้าพูดเนาะ
โอ้ยวันนั้นพี่โจไปหาผมนี่จะ10 ปีแล้วนะ
ไม่ใช่วันนั้นผมไปเดินซื้อหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อดูไปเดินส่องอยู่แล้วก็ไปเจอพี่
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วก็รู้จักแต่รู้จักกันมาก่อนแล้วก่อนที่จะซื้อเข้าไปเดิน
ครับ มีโทรคุยกันอยู่ครับ
แล้วจริงๆกับผมอ่ะไม่ได้สะสมเยอะหลวงปู่โต๊ะอ่ะแต่ผมสงสารคนขายไงไม่มีใครไปซื้อเขาแล้วร้องไห้นั่งร้องไห้น้ำตาไหล
อืม โอ้โห ครับ นั่งร้องไห้เลยฮะ
ผมก็เลยซื้อกลับมา
น่าสงสาร
<laughs> ผมเลยซื้อกลับมาเดี๋ยวแป๊บนึงขอกาแฟก่อนเฮ้ยเอา
เอากาแฟก่อน
กาแฟมาก่อนเลี้ยงกาแฟไหนๆก็มาบ้านเลี้ยงกาแฟหน่อย
เนี่ยแล้วผมจะมีอยู่ feel หนึ่งที่พี่โจ เล่าให้ฟังอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะเล่าถึงตรงนั้นว่าเสร็จพอเนี่ยผมรู้จักอย่างนี้ผมก็เลยซื้อเริ่มซื้อมาองค์หนึ่ง
อ่า ครับ
แล้วองค์นั้นอ่ะผมก็ไม่ได้เลี่ยมทองทีแรก
ครับ
ที่ซื้อกับพี่องค์แรกอ่ะ
ใช่
ผมไม่ได้เลี่ยมทอง
องค์แรกพี่โจซื้อนี่เล่นรุ่นนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่
ใช่ รุ่นนี้เลยแต่ว่าองค์นี้ก็คือถูกสับมาจนสวยแล้ว
พี่โจเขาชอบมาก ใช่ครับ
แต่รุ่นก่อนหน้านั้นอ่ะตอนองค์แรกไม่ได้สวยขนาดนี้เริ่ม
ก็เริ่มใช่เริ่มเรายังแบบ
แต่สมัยก่อนที่ซื้อองค์แรกคือ200,000 กว่านะ
ใช่
200,000 กว่า
ใช่โอ้รุ่นแพงมานานแล้ว
ใช่200,000 กว่าครับแล้วก็ซื้อมาองค์แรกก็เลี่ยมพลาสติกธรรมดา
ครับ ครับ
แล้วก็ห้อยแล้วจังหวะแม่ผมไม่สบาย
อืม ครับ
แม่ผมป่วยแล้วอยู่ที่โรงพยาบาล หัวเฉียว
ครับ
ครับแล้วก็เสร็จผมก็ไปเยี่ยมแก เสร็จแกก็เห็นผมห้อยนอกเสื้อ
อ่าฮะ
แต่แกพูดไม่ได้นะเขาเพราะใส่สายยางใส่ได้หมดแล้วพูดไม่ได้แล้วแล้วเสร็จเนี้ยแกก็เลยชี้ที่คอผม
อ๋อครับ
ผมก็ชี้เนี่ย
อืม
แล้วทำมือขออย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เอ๊ะผมก็เลยถอดจากคอแม่จะเอาไปทำไมถึงแม่จะห้อยคอก็อยากห้อยคอให้แม่
อืม
ไม่ห้อย ให้เอามาใส่มือเขา
อยากจับ อยากจับอยากสัมผัสอืม
จับเสร็จเขาก็เอาพระเนี่ย ไปแตะอย่างเงี้ย
อืม
เขาแตะอย่างเงี้ยเขานอนอยู่บนเตียงเขาแตะของเขาแล้วเขาหลับตา
ครับ ครับ
แล้วเสร็จสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็ชี้ไปที่ปลายเตียงว่า ผมก็ตกใจอ่ะผมหันไปปลายเตียงไม่มีใคร
เหมือนกับว่าชี้ว่าหลวงปู่มา
ใช่
อืม
ผมก็ตกใจแกชี้พระที่พระก่อน
ครับ
แล้วแกชี้ว่าอยู่ที่ปลายเตียงแก
อืม โอ้โห
แกพูดอย่างนี้แล้วซึ่งวันนั้นต้อมจะยืนอยู่ข้างหนึ่ง
อืม
ผมยืนอยู่ข้างหนึ่ง
ครับ
ผมก็หันไปมองหน้ากัน ว่าคืออะไรวะแต่ผมก็ไม่ได้เอะใจแล้วผมก็พอเสร็จแกก็ยื่นให้ผมแล้วก็ของคอยผม
ครับ
ผมก็กลับมาบ้านหลังนั้น2 วันแม่ผมเสีย
อืม
นี่คือประสบการณ์เลย
ครับ โอ้โหประสบการณ์ตรงเลยนะ
ใช่ผมห้อยหลวงพ่ออื่นไปอ่ะ
ครับ
แกไม่เคยขอมาดู
ครับ
ขอมาแตะแต่มีหลวงปู่โต๊ะองค์นี้องค์เดียว
อืม
องค์เนี้ยปลดนี่
ก็เริ่มจากความศรัทธาของคุณแม่
ใช่
ก็เลยเริ่มเนี่ยสะสมจริงๆพี่เขาก็มีหลากหลายรุ่นมากกว่านี้ด้วยนะ
เยอะ เยอะแต่ว่าไม่ได้เอาออกมาครับ
ใช่แล้วก็มีที่
ที่แบ่งไปด้วย
ผมสอยไปก็เยอะ
แล้วก็แบ่งคืนให้พี่ตู่ก็เยอะ
<laughs> ครับผม
ครับแล้วก็โดนกินตับไปก็คือ
<laughs>
แล้วผมก็พูดนะตั้งแต่ว่าหลวงพ่ออย่างเนี้ย
ครับ
มีคนมาซื้อผมเนี่ย ถ้าผมเบื่อแล้วก็คือว่าแบ่งกันให้เขาห้อย
ครับ อืม
ผมจะมีกำไร
ครับ
แต่ผมเล่นหลวงปู่โต๊ะผมไม่เคยมีกำไร
ครับ
เพราะมันไม่มีคำว่าสิ้นสุด
ครับ
มันก็เจอสวย
ขยับขยับ up level ไปเรื่อยๆอืม
ขยับเลเวล คือ ถามมีกำไรไหมมันมีกำไรตอนที่เราขายแล้วผมก็เอากำไรทบไปเอาองค์ที่สวยกว่า
ครับ อืม
ใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่อย่างนั้นผมทำอย่างนั้น
คือเก็บทั้งทีก็เอาให้สุด
สุดใช่แค่นั้นเองผมไม่ใช่ว่าว่าเก็บพระแล้วก็เหลือเล่นพระแล้วก็
อ่า
จะมานั่งเก็งกำไรหรือว่าอะไรไม่ใช่อย่างนั้นผมส่วนมากจะเนี่ยก็เห็นอยู่
ครับ
มันมีอีกถ้าเอามาวางเนี่ยมันก็เต็มโต๊ะแหละแต่ว่ามันก็เอาแค่นี้ก่อน
ครับโอ้ยังเนี่ย ไม่เน้นกำไรอย่างพวกเนี้ยได้ไปไม่ถึงแสนเดี๋ยว
องค์นี้ มีเด็ก ไม่ใช่มันมีเด็กตกรถไงเดือดร้อนเงินวิ่งไปหาที่ผมที่วัดทีรัน
อ๋อ โอ้ตกรถด้วยอ๋อ
ตกรถฮะเด็กตกรถฮะ
งั้นให้เด็กตกรถราคาเดิมแล้วกันพี่
ไม่ใช่ได้แค่พระนะ
ฮะ
ดูรูปเก่าไหมมีให้ของอย่างอื่นเองแถม
อ๋อ อ๋อมีแถมด้วย
โอ้ ยมันจะขาดทุนไปถึงไหน <laughs> คือเลยไอ้คือได้มา
โอ้โหนี่ จัมโบ้2เนื้อเข้มพันเลยครับเป็นน้ำตาลปี๊บเลยนะองค์นี้ โอ้องค์นี้ชั่วโมงนี้ก็มีครึ่งล้านแล้วสภาพแบบนี้
เนี่ยแป้งหลังยังเต็มเลย องค์นี้ชอบข้างหลังแป้งหลังตัวหนังสือ
พี่อาบน้ำปะแป้งไม่ได้เลี่ยมเปล่า
ไม่ใช่ตอนไปรัชดามาตอนไปรัชดามา ไปรัชดาไงกลับมาแป้งติดเลย
อันนี้แป้งเดิมนะครับแป้งเดิม
ยังไม่ แป้งเดิมฮะแป้งเดิม
โอ้สวยติดครบเลยครับเข้ม
ครับ
เนี่ยแต่องค์นี้ไฮไลท์มากนะ องค์นี้เป็น
เข้มกว่าเดิม
ปลดหนี้เนื้อเกสรที่เข้มมาก
อันนี้เข้มกว่าเดิมนะ
ใช่ครับ
ลองดูดีๆเข้มกว่าเดิมตอนที่ไปที่ร้านที่เอามาน่ะยังไม่เข้มเท่านี้แต่วันนั้นที่ผมแซวเจกตุ้ยไปว่า
ครับ
เจกตุ้ยทำไมเข้มกว่าเดิมแล้วเข้มกว่าเดิมจริงๆ พี่ลองส่องแล้วก็เนื้อมันจะเหมือนว่า ความเข้มมันอ่ะมันเหมือนจะเซ็ตตัวแน่น
เซตตัว
แน่นแล้วอยู่กับที่
ครับ
วันนั้นส่องดูผมยังตกใจเฮ้ยวันที่ได้มาแรกมันไม่ได้อย่างนี้นี่หว่า
แต่องค์เนี้ยผมชอบตรงนิ้ว คือปลดหนี้เกสรเนี่ยจะหานิ้วเต็มร้อยยากมากครับ องค์นี้โอ้โหทั้งหน้าทั้งหลัง
แต่ว่าเพื่อนผมไม่ชอบอย่างนี้
ครับ
เพื่อนผมอยู่เยาวราชอ่ะ เขาชอบแค่7 นิ้วหรือ6 นิ้วแค่นั้นเอง
เดี๋ยว EP หน้าไปลุยเลย คนเนี้ยคนเยาวราชเนี่ยเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมพาพี่ไปหาเขาเลย
ผมถามเขาดูเอาเงี้ยชอบไหมเขาบอกไม่ชอบเขาชอบแค่7 หรือ 6 นิ้ว
อ๋อ
แค่นั้นเขาบอกของเขาแค่นั้น
เจอคนนี้ปวดหัว
นั่นแหละ
โอ้ต้องบอกเลยนะว่าพี่โจเนี่ยเริ่มสะสมจากความศรัทธา นะแล้วก็
ศรัทธาด้วย1 2เป็นครั้งแรกที่เกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะแล้วก็คือผมอยากรู้หลวงปู่โต๊ะเนี่ย
ครับ
ผมไปคุยกับพี่
ครับ
แล้วพี่เป็นคนสอนผม
ครับ
ว่าให้ดูยังไงอะไรยังไงเก๊แท้ผมซึ่งบอก
ครับ
เราไม่เคยเจอตั้งแต่เราเล่นพระมา
ครับ
ส่วนมากสมัยก่อนถ้าเล่นพระกว่าผมจะไปทุกวันเนี้ยก็คือเจอแต่พระเก๊เป็นกระป๋องเลย
ครับ ต้องไปไขว่คว้าเขาเองนะกว่าจะเจอพระแท้
คอยคว้าเองแต่หลวงปู่โต๊ะเนี่ยผมเหมือนมาทางลัด
ครับ
ซึ่งผมองค์แรกองค์สององค์สามองค์สี่พี่เป็นคนบอกผม
ครับ
ผมก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลยลองเข้ามาศึกษาดู
ก็ถูกทางไงพี่
ก็เลยมาศึกษา
ศรัทธาศึกษาแล้วก็สะสมเขาเรียกเป็น
ใช่ใช่ใช่
step เป็น step
ใช่ใช่ครับแค่นั้นเองแล้วถามว่าประสบการณ์ดีไหม
นะครับ
ไม่ใช่แค่แม่
ครับ
ต้อมแฟนผม
อ๋อก็ซอด้วย
ใช่ใส่ไว้ที่คอองค์เดียว
ครับ
และตอนนั้นไปตัดหญ้าใช้มีดยาวๆอ่ะ
ครับ
มีดยาวๆอ่ะ ตัดเขาไม่ตัดอย่างนี้เขาไปตัดเข้าหาตัว
อ๋อไปกวาดเข้าตัว
ตัดอย่างนี้แล้วนี่เขาสับไปปั้ง
<laughs>
แม่งตัดต้นไม้แล้ววิ่งเข้าหน้าแข้งเขา
โอ้โห
ไม่เข้า
ไม่เข้า
ไม่เป็นแค่เขียวๆห้อยองค์เดียวห้อยองค์เดียวตั้งแต่นั้นเขาบอกว่าห้ามขายและองค์นั้นคือที่องค์ที่ผมชอบเล่นกับพี่เข้าตอกแตก
โอ้โหแล้วห้อยองค์เดียวด้วยหลวงปู่โต๊ะ ครับ <laughs>
ที่ผมก็บอกพี่ว่ามีผมเปลี่ยนแรกได้ไหมเขาตอกแตกคือองค์นี้เลย
น่า ครับ
แล้วจากนั้นเขาก็รักเขาบอกจะขายองค์ไหนขายแต่องค์นี้เขาไม่ขาย
นี่เลยเลยองค์นี้
ที่ได้จากพี่มาเหมือนกัน
ครับ
นั่นแล้วก็ไปเลี่ยมทองให้เขาสมัยก่อนเขาก็ใส่
จริงๆให้เขาแล้วแหละ700เขาไม่ขายผม
พี่ครับปิดไลฟ์แล้วไปดีกว่า ไปเลยครับ
อืม
เลยก็เนี่ยคือองค์นี้เลยแล้วตั้งแต่นั้นเขาก็ผมเวลาผมซื้อหลวงปู่โต๊ะ
ครับ ครับ
เขาก็เลยไม่ขัดไง
อืม
เพราะเขามีประสบการณ์ตัวเขาเองด้วย
ใช่ใช่ใช่ ก็ส่วนใหญ่จะสะสมพระที่ศรัทธาแล้วก็มีประสบการณ์นะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สุดๆเลยครับ
ครับก็คือจะเป็นอย่างนั้นผมจะคือจะลักษณะว่าพระที่ผมจะเช่าทั้งหมดเนี่ยสังเกตได้เลยหลวงปู่โต๊ะถ้ามานับองค์จริงอะหลวงปู่โต๊ะจะเยอะสุด
อืม ครับ
วัดอื่นจะมีแค่เต็มที่ก็5 องค์
อืม
แล้วก็ที่ผมรักก็คือหลวงปู่ดูหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อปาน
ครับ
3 องค์ตอนนั้นในยุคนี้นะ
อ่า
คือ3ทหารเสือผมเลย
ครับผมโอ้ก็ต้องบอกเลยว่าสามสายเนี้ยคือสายที่แข็งด้วย
ใช่ครับ
นะ สะสมได้แน่นอนครับ
ครับหลวงพ่อปานหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ดู3
ครับ
องค์ครับ
อืม
ถ้าอยากให้เพื่อนคนไหนที่มีแบบกำลัง
ครับ
ตอนเนี้ยผมไม่ได้ว่านะพระนิ่ง
ครับ
เพราะเมื่อพระนิ่งมีทุนหน้าซ้อน
อืมคือคนมีกำลังตอนเนี้ยเก็บได้เก็บ
เพราะว่าผมเคย เขียนกราฟหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
ตั้งแต่ผมเริ่มเข้ามาเล่นเนี่ยตั้งแต่องค์ไม่กี่ตังค์
อืม ครับ
ปุ๊บมันจะนิ่งอย่างเงี้ยนิ่งสักระยะหนึ่งเสร็จมันก็จะดีดขึ้น
ใช่
แล้วมันก็จะไปนิ่ง
นิ่ง
ครั้งที่2นะที่ผมโดน2 รอบนะ ก็ครั้งที่3ก็วิ่งขึ้นมาราคาชดจนทุกโลกวันเนี้ยคือมันสมัยก่อนเราซื้อได้3 องค์
อืม
ปีนี้ซื้อได้องค์เดียว
ก็ถ้าเปรียบเป็นกราฟก็เหมือนขั้นบันไดเลยพอขึ้นมาปุ๊บ
มันขึ้นอย่างเดียว
มาอย่างนี้
ขึ้นแล้วนิ่ง
แล้วก็ขึ้นอีกแล้วก็นิ่ง
นิ่งแล้วขึ้น ขึ้นแล้วก็นิ่ง
เป็นขั้นบันได
ใช่ครับ
นะเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้ขึ้นโดดแบบอ้างแล้วหาย
ซึ่งพระที่ดูทั้งหมดเนี่ยหลวงปู่ดูหลวงปู่โต๊ะจะเป็นกราฟแบบนั้น
ครับผม
แต่ส่วนหลวงพ่อปานเนี่ยเขาจะไปอย่างนี้
อ๋อค่อยๆค่อยๆอืม
ค่อยๆขยับขึ้นอย่างเดียวไม่มีคำว่านิ่งแต่ค่อยๆแต่ไม่ไปแรง
ครับ ถ้า
ค่อยๆขยับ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 
ครับ
แต่ว่าเราอย่าไปมองเรื่องมูลค่า
ครับผม
มองความศรัทธา
ผมว่าบางทีเนี่ยเราศรัทธาไปเนี่ย เราได้มาทางธุรกิจทางอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ขอได้
ใช่
ขอได้จริง ไม่ได้ว่านะ
ครับ
แฟนผมเวลาลูกเดือนนี้ลูกค้าน้อย
อืม
ให้เอาเงินล้านไปละ
ครับ อืม
เขาจะไปห้อยสร้อยละเขาจะอธิษฐานหลวงปู่ให้ลูกรอดตายเดือนนี้
ครับ อืม
นี่ดีลูกค้าก็มาซื้อ
ครับ
อันนี้เรื่องจริงเลย
ครับผม
เขามีประสบการณ์ของตัวเขาเองเลย
อืมโอ้โหแล้วองค์นี้สวยด้วยนะเงินล้านเกษา
ใช่ เนี่ยเขาจะห้อยประจำ
7-8เส้นข้างหลัง
เนี่ยคือเขาจะห้อยองค์นี้ประจำแล้วเขาจะขอเวลาเขาลูกค้าเดือนเนี้ยพอวันที่10เนี่ยลูกค้าน้อยเนี่ยเขาจะเอาไปอธิษฐานแล้วแล้วขึ้นคอเขา
ครับ ครับ อืม
แล้วหลังวันที่10ไปลูกค้าก็มาเอง
อืม
มันเป็นอย่างนี้ครับ
อ่าโอ้โห
อันนี้ก็คือบอกตรงประสบการณ์ในบ้านแล้วก็แม่
ครับ ครับ
ซึ่งมีบุญคุณกับเราแม่ก็พูด เขียนใส่กระดาษก่อนตายว่า อย่าขายปูโตนะ
อืม
องค์คือองค์ปลดหนี้อ่ะ
พวกนี้ก็ไม่ต้องขายให้เลยนะครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผิดกฎ เดี๋ยวแม่เขาโกรธ
ขออีกทีครับ
<laughs>
ขออีกเที่ยวครับ
ยังไงวันนี้โอ้โหพี่โจเล่าประสบการณ์มากมายนะครับยังไงอยากให้พี่โจฝากพี่ FC ที่จะเข้ามาสะสมพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ย
ครับ
ควรเริ่มยังไง
คือจริงๆแล้วเราดูหนึ่งอันดับแรกเลยเราดูทุนเราก่อน
ครับ
ทุนเรามีเท่านี้เราก็เริ่มจากชิ้นน้อยๆชิ้นน้อยๆไปก่อนแล้วเอาไปอธิษฐานขอเอาฮะ ถ้าเกิดว่าหลวงปู่เนี่ยท่านอยากจะเมตตาเราจริงๆเนี่ยไม่นานเราจะได้เงินมา
อืม อืม
แต่เช่าพระหลวงปู่แต่ละครั้งเนี่ยผมจะเสียเงินเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยอธิษฐานเนี่ยผมก็ถูกหวย
ครับ
ผมก็ได้จากหวยลอตเตอรี่นะไม่ได้เล่นใต้ดินนะ
ครับ
ตำรวจมาจับอีก ก็จะถูกแล้วก็จะได้เงินคืนมา
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เพราะออกรายการพวกคุณแล้วตำรวจมาบ้านตลอดเลยไง
<laughs>
ก็ต้องพูดให้ระวังหน่อยให้แคบลงมานิดนึงไม่งั้นโดนอีกไปขึ้นลงขึ้นศาลเบื่อชิบหายเลยมันไม่ทำอะไรเดินขึ้นเรื่องไอ้พวกเรื่องหวยนี่แหละ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีทุน
ครับ
อยู่อย่าดีกว่าฝากธนาคารพี่กล้าพูดว่าดีกว่าฝากธนาคารถ้าวันหนึ่งคุณเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ยที่เรียกว่าคุณพระช่วยหลวงปู่โตพระเงินสด
ครับ ครับ
พุทธคุณสูงเงินสด และที่ผมชอบที่สุดก็คือท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อลุงท่ากระบือ
อืมครับผม
อันนี้แหละฮะก็คือ แล้วก็หลวงปู่สุดและกาหลงเป็นสามีก็ทำกันไปหากันบ่อยผมก็เลยพอศึกษาประวัติท่านแล้วก็เลยว่าเอ้ยชอบเว้ยพระองค์นี้
ครับ ใช่ใช่ อย่างพระเครื่องหลายๆรุ่นเนี่ย ที่ออกที่วัดถ้ำเนี่ยหลวงปู่สุดปลุกเสกด้วยนะร่วมด้วยนะครับ
ใช่ใช่ เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งผมรู้จักคนวัดกาหลง
ครับ
เขาบอกว่าหลวงปู่เนี่ยมาหาโดยที่หลวงพ่อสุดไม่รู้ตัว
ครับ
ขับรถมาจอดข้างโบสถ์
อืม
แต่หลวงปู่สุดอยู่บนกุฏิบอกว่ายังไม่ลง
ครับ
หลวงปู่โต๊ะก็ยังไม่ลงจากรถตู้
ครับ
ไปจัดอาสนะในโบสถ์
อืม
เพื่อนมา
อืมรู้เลย
พอลงเสร็จคนข้างวัดถึงบอกว่าเปิดประตูมาเป็นหลวงปู่โต๊ะ
อืม
เขารู้ได้ไงไม่มีโทรศัพท์
ก็ จิตถึงกัน
ใช่
นะ
นี่แหละผมถึงชอบว่าหลวงปู่โต๊ะแล้วถ้าเกิด
ก็ ทั้งหมดนี้
ใครมีเงินช่วงนี้แนะนำว่าช้อนเถอะครับ
อ่ะฮะ ครับ ช้อนเลย
แล้วอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยผมให้ไม่เกิน2 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณได้เงินกลับแน่นอน
ง่ายๆเลย
แล้วก็พระที่คุณห้อยจะฟรี
อ่ะฮะ
โดยปริยายแล้วก็ได้เงินใช้ด้วย
ก็ง่ายๆเลยสะสมพระเครื่องหลวงปู่เนี่ยไม่ต้องกลัวเลย
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวผมไม่เคยกลัว
นะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่พี่โจ้เขามีประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยก่อนอื่นเลยต้องเริ่มจากศรัทธามีก่อนบารมีถึงจะเกิดนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่อย่าสะสมเพราะอยากเห็นกำไร
อุ้ยผมลงเนี่ยลงไปหลาย EP แล้วคลิปสัมภาษณ์แล้วก็จะมีแบบ ชอบมาเม้นแบบไม่เห็นได้เลยไม่เห็นได้คือคุณไม่ได้ศรัทธาไงบารมีคุณไม่มีทางได้เห็นอยู่แล้ว
คุณฝากแบงค์ฝากประจำ
ครับ
แม่งก็เป็นปีกว่าจะได้ดอก
อืม ครับ
พระเครื่องมันก็เหมือนกันคุณไปฝากเงิน
ครับ
มันก็ต้องเป็นปี
ครับ
ถ้าคุณ ซื้อวันนี้
อืม
อาทิตย์หน้าเดือดร้อนจะใช้เงินยังไงคุณก็ขาดทุน
ครับครับ ครับ
ถ้าคุณเล่นอย่างนั้นถ้าเกิดทำอย่างนั้นได้คนก็ไม่ต้องทำงานบริษัท
แต่จริงๆอ่ะ สะสมพระเครื่องยอดนิยมแบบเนี้ยคือสะสมแล้วต้องไม่เดือดร้อน
ตกรถก็กลับบ้านได้
อ่าครับ
พระแบบนี้นะไปต่างจังหวัดเขารู้จักแต่ถ้าคุณไปเล่นพระใหม่
ครับ อืม อืม
ตกรถไปเขาก็ไม่เอาเดินกลับขาสั่นเลยกว่าจะถึงบ้าน
อืมครับ อืม <laughs> ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม ถ้าอย่างเงี้ยคุณได้นั่งรถกลับดีไม่ดีมันขับรถมาส่งด้วยให้ตังค์อีก
อืมครับผมครับ
คุณเล่นพระให้เป็นอ่ะอย่าดีแต่ปาก เล่นพระใช้ตาอย่าใช้ปาก
อ่ะ
อย่าใช้หู
รีบคัดเริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นสักมาสัก
<laughs> สั่งเอาของขึ้น
มาใจเย็นใจเย็นน้องพระพวกทั้งนั้น
แล้ว <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในกลุ่ม
ครับฝากด้วย
Facebook เนี่ยหลายๆคนเลยต้องรู้จักนะครับพี่โจ้หิรัญนะจริงๆพี่เขาเป็นคนชอบความสนุกสนานนะ
รู้จักผมครับ ครับ ใช่
บางทีเขาเล่นเขาอะไรอย่าไปคิดมากเพราะว่าความสนุกนี่แหละมันทำให้ได้เพื่อนได้พี่ได้น้อง
ถ้าเกิดว่าการที่ผมเม้นอะไรไปแล้วแต่ทำให้ใครไม่พอใจผมขออภัยแต่ผมในใจผมอะคือทุกคนคือเพื่อน
แต่ผมว่ามองว่าแต่ละคนเขารู้นะว่าพี่เอ้ยสนุกเพราะผม
มีเยาวราชคนเดียวฮะชอบผลหน้าโกรธผมก็ต้องขอโทษแกก่อน
อ๋อ ไฟหน้าขึ้นเวทีเลยไหมครับ
ผมจะเล่นมั่ง
<laughs>
<laughs> ผมเล่นคืนมั่งไปดูห้องพระไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้ไป
ต้องบอกเลยว่าบ้านเนี้ย
คือผมเป็นคน
ถ้าคุณเปิดห้องพระเข้าไปคุณจะอลังการแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงไปไล่เก็บบรรยากาศห้องพระนะครับ
ห้องพระ พาเข้าไปหน่อย
ยังไงก็เดี๋ยว
นะพา
ลา FC ไว้ก่อนเลยพี่โจ
ครับผมไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ถ้ายังไงก็ดูองค์ไหนที่ผมเคาะตามไม่ผิดหวังฮะ
ครับ เอา
ผมเคาะมาไม่เคยผิดหวังอ่ะ
ครับ
พระแตกพระเล้า
ครับ
พระแตกพระเล้าทั้งนั้น
<laughs> นี่จะมาบอดผมใช่ไหมเนี่ยโอ้
พระมีปัญหาตลอด
โห
จริงๆฮะโอเคงั้นวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณยังไงก็ติดตาม ตู่มหาเวท นะครับผมก็จะมีเซียนพม่าเข้าไปป่วนเรื่อยๆครับผมเองนะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ FC ทุกท่านเดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวไปดูคอนเทนต์ว่าเราจะไปสัมภาษณ์ใครนะครับเดี๋ยวยังไงติดตามชมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ